อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้ป้าไพจะ ป้าไพทำกับข้าว นึ่งข้าวเหนียว นี่เอาน้ำใส่บ่ายๆแล้ว แต่มันติดหวด ติดหวดหน่อย อันนี้คือ หมกปลา นึ่งผัก อันผัก ผักจะไป นึ่งผักแล้วก็นึ่งปลา เดี๋ยวเดี๋ยวเอาจาน นึ่งผัก นึ่งผักปังเด้อ เนี่ยนึ่งผักปัง ผักปังก็เป็นกวางตุ้ง อาหาร อาหารมื้อมื้อแลงอันนี้มื้อตอนแลง เออ นึ่งผักปัง มาทำพริก เดี๋ยวป้าจะเอาไป อันป๊อปปี้ไทยอยู่นี่กัน ป่ะ วันนี้มาเอาหมกปลา อ๋อน้ำเต็ม มีหมกปลาเด้อหมกอันเขาเจ้าเอิญว่า นึ่งอั่วหั่นนะนึ่งอั่วนึ่งอั่วบ้านเฮานะ ฮ้อนขนาดเนาะ จะเอากระดาษมาเอาก่อน
เอาอันพุ่นนะ อ้วน
นะ
อันพุ่นนะ
ก็เอาไปเลย
อัน
อ๋อ
สองอันพุ่นนะ
อ๋อ ที่ยก ฮ้อนขนาด โอ้ยสิเลยจังเอาได้ เยอะๆ <laughs> บ่ได้เบิ่งไว้ก่อน เออเอาน้ำทิ่มจักหน่อย
แล้วก็มาตั้งไว้พี่นะยกมาตั้งไว้
อ๋อ น้องนี่ไปตั้งเอาพี่ก่อน นึ่งอั่วนี่ นึ่งอั่วอันนี้ก็มีอันหัวหอม หอมแดงเด้อหอมแดงกับอันผักชีหั่นนะตำใส่กันกับตะไคร้ กับบักพริกแห้งเด้อ ก็บ่มีหยังหลายดอกอันผู้เลยอยาก อันแซ่บหลายก็เสิร์ฟผู้อย่าลืมมักเผ็ดหลายก็เสิร์ฟหลายเด้อจ้าหัวหอมก็สามหัวสี่หัวนี่แหละตะไคร้หัวหนึ่ง เด้อ มา มายกมาพี่ จะป้าเอาจานให้นะครับป้า อาหารแรง เออ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อนขนาด เนี่ย ป้าไม่ได้ถ่ายตอนตำพริก เออเจ้าถ่ายอยู่นี่ลูก เดี๋ยวป้าไปเอาข้าวเหนียวมา เอิ้นหลานมาซอยถ่ายเด้ นะ กินกับข้าวเหนียวเด้อมัน ข้าวเหนียวอันนี้นึ่งผักปังอันนี้ ไป พอพี่มายกอยู่มองนี่ก็ได้ อ่า มกปลาแซลมอน มกปลาแซลมอนมกมกนึ่งอั่วนึ่งอั่วปลาแซลมอนเด้อจ้าเอาคนคนเบิ่ง นะ นะ อืม อืม จะจะแซ่บขนาด นะ มีผักอันอีตู่ก็เสิร์ฟนำเด้อผักอีตู่เด้อ เนี่ย เอาจ้า